สนับสนุนโดย กทปส สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Young at Heart Show The Stronger นะคะวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องโรคมะเร็งลำไส้เสี่ยงกันทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะคะลองเช็คตัวเองหลายคนพอพูดถึงโรคนี้โอ้โหเพราะว่าท้องผูกใช่ไหมมันมีหลากหลายปัจจัยค่ะมาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะกับทางด้านของแพทย์หญิงพจนาจิตตวัฒนรัตน์อายุรแพทย์ทางด้านโรคมะเร็งและโลหิตวิทยาโรงพยาบาลกรุงเทพวัฒโนสถค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแอนสวัสดีค่ะ
มะเร็งลำไส้คนส่วนใหญ่พูดถึงมะเร็งลำไส้ก็จะนึกถึงการท้องผูกจริงๆแล้วอาการของมะเร็งลำไส้
ค่ะ
ถ้าถึงภาพชัดเจนมันคืออะไรนะ
ค่ะเดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงว่ามะเร็งลำไส้เนี่ยจริงๆเป็นมะเร็งที่พบได้ค่อนข้างบ่อย
อือหือ
นะคะคุณแอนเพราะว่าพบได้เนี่ยเป็นอันดับสองในผู้ชายเลยในประเทศไทย
โอ้
อันดับสามในผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยและสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งคือว่าในปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยมะเร็งลำไส้เนี่ยมักจะเป็นในคนที่อายุมากกว่าห้าสิบปี
อือหือ ค่ะ อ่าพูดอาจจะแบบเริ่มสูงวัยหน่อย
นะ อ่าเริ่มสูงวัยหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่า แนวโน้มของคนที่อายุมากอ่ะ หมายถึงคนอายุมากกว่าห้าสิบปีค่ะเป็นน้อยลงแต่เราพบว่าจำนวนคนที่อายุน้อยกว่าห้าสิบปี
อือหือ
ยี่สิบ สามสิบเนี่ยเป็นมากขึ้นประมาณเท่าหนึ่ง
อือหือ
ในระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมา
ใครที่เสี่ยงบ้างพฤติกรรมแบบไหนวิถีชีวิตแบบไหนคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือวิถีชีวิตอ้วนค่ะ
อืมอ้วนนี่โดนกันเยอะเลยเนาะ
<laughs> ทาน อ้วนนะคะไม่ออกกำลังกายคือการไม่ขยับร่างกายนะคะ
อ่าฮะ
การสูบบุหรี่การดื่มเหล้าการทานเนื้อสัตว์หรือว่าแปรรูปเนื้อแปรรูปมากเกินไปเช่นเนื้อแดงโดยเฉพาะเนื้อแดงนะคะเนื้อแดงอะไรคือเนื้อแดงหมายถึงเนื้อที่
ค่ะ
ตอนที่มันดิบยังแดงเช่นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อแพะเนื้อแกะ
ค่ะ มีคนบอกว่าของพวกปิ้งย่างที่มันทำให้แบบมีไอ้ดำๆอ่ะรอยไหม้เยอะๆนั่นก็เกี่ยว
อืม ใช่ค่ะคือว่าตัวตัวตัวไหม้ตัว ตัวดำๆเลยนะคะคือมันมีส่วนของนั่นคือสารก่อมะเร็งเลย
อือหือ
นะคะคือถ้าเกิดจะต้องทานเหมือนถ้าเราแบบอยากทานใช่ไหมคะก็ไอ้ที่ปิ้งย่างกินได้ถ้าอันไหนที่มันดำๆเราก็ตัดทิ้ง
ค่ะนะคะ
เท่านั้นเอง
แล้วพฤติกรรมเขาบอกท้องผูกบ่อยๆถี่ๆคุณน่ะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งลำไส้จริงไหมคะ
ค่ะมันเป็นปัจจัยร่วมกันมากกว่าคนที่ท้องผูกเนี่ยมักจะมีความเสี่ยงเช่นไม่ค่อยทานไฟเบอร์ไม่ค่อยทานผักผลไม้ไม่ค่อยขยับร่างกาย
อืม อือหือ
แล้วมักจะอ้วนด้วยถ้าสังเกต
อ่าตามมา
พอพอมีปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นเนี่ยทำให้ท้องผูกแล้วก็เป็นปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งด้วยนะคะมันเลยเป็นเป็นเหมือนกับว่าพอเราก็จะบอกง่ายๆว่าถ้าหากคุณท้องผูกเนี่ยแสดงว่าคุณอ่ะอาจจะทานอาหารอะไรที่หรือว่าการใช้ชีวิตที่มันผิดปกติ
อืม อือหือ
และทำให้เกิดความเสี่ยงต่อมะเร็ง
แล้วอาการของคนที่บอกว่าเนี่ยเสี่ยงแล้วเป็นมะเร็งลำไส้เขาต้องมีอาการยังไงคะ
คืออาการมะเร็งลำไส้เนี่ย ชัดๆเลยคือถ่ายเป็นเลือดถ้าเป็นครั้งเดียวหายก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าแบบเป็นอีกเอาสองสามวันเป็นอีกอย่างเงี้ย
อืมเป็นบ่อยอือฮะ
เป็นบ่อยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ควรที่จะไปตรวจถ้าหากว่ายิ่งร่วมกับการ อาการอื่นๆ เช่น ปวดท้อง ทานไม่ได้น้ำหนักลดนะคะ
อ่าฮะ
มีท้องผูกสลับท้องเสียหรือว่าท้องผูกบ่อยๆนะคะ หรือว่าลำไส้อุจจาระดูมันลำเล็กลงอย่างเงี้ยถ่ายรู้สึกมันไม่สุดต้องถ่าย มันเหมือนจะจะต้องเข้าห้องน้ำถ่ายอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึถ่ายแล้วถ่ายอีกอย่างนี้
เขาเรียกว่ามีอาการปวดเบ่งเนี่ย
ต้องมีอาการเหล่านี้หลายๆอาการผสมกันหรืออาการใดอาการหนึ่งก็เข้าข่ายแล้ว
คือถ้าหากว่าไม่แน่ใจเนี่ยไปพบแพทย์ดีกว่าค่ะ
แล้วการรักษาล่ะคุณหมอขั้น
ค่ะ
step ของมันเป็นยังไง
มะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยสามารถที่จะตัดแล้วก็เอาลำไส้มาต่อกันได้
อือฮึ
ใช้ชีวิตปกติ แต่ว่าบางทีอาจจะมีการถ่ายบ่อยกว่าปกติอย่างเงี้ยค่ะคือถ่ายมันจะไม่ได้เหมือนกับที่เราเคยเป็นเหมือนเดิม
อือฮึ
แต่ว่าใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ถ้าเกิดว่าเป็นลำไส้ใหญ่ส่วนล่างเนี่ยก็จะมีการใช้แสง
อือฮึ
นะคะ และมีการถ้าเกิดว่าเป็นระยะลึกเข้าไปหน่อยหมายถึงว่ามะเร็งมันลุกลามลึกเข้าไปหน่อย หรือว่ากระจายไประยะขั้นสองขั้นสามเนี่ยอาจจะต้องมีการให้ยาเคมีบำบัดร่วมรักษาค่ะ
อือฮึอือฮึ
มะเร็งอันเนี้ยถึงเป็นระยะที่สี่
อือฮึ
ก็ยังหายขาดได้นะคะ
อืม
อ่าแต่ว่าต้องเป็นระยะที่สี่ชนิดที่กระจายไปเฉพาะจุด เราก็จะมีการตัดตรงจุดนั้นทิ้ง
อืม ค่ะ
ให้ยาเคมีไปเนี่ยโอกาสหายขาดก็ยังมีค่ะ
ค่ะนะคะมะเร็งไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดแต่ที่สำคัญคือถ้าเราสังเกตตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆเห็นอาการเปลี่ยนแปลงรีบหาคุณหมอจะดีที่สุด
ใช่ค่ะ และที่สำคัญถ้าหากว่าไม่มีอาการอะไรเนี่ยเช็คสุขภาพประจำปีค่ะ
ค่ะ อืม
อย่างที่บอกว่าถ้าหากว่าอายุห้าสิบเนี่ยก็ควรที่จะส่องกล้องตรวจมะเร็งลำไส้สักครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่เนาะเช็คครบๆกันหน่อย
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ